เฮ้ยเราเจอ18บูย่าแคนคนดังปะนี่เฮ้ยแคนอีเกิบ เฮ้ยสองตัวช่วยหน่อย สามเลย
อยู่ล่างเหรอ
โอ้โห สามเลยสามเลยลุงสามเลย โอ้มันกดทูบิกเรียบร้อยช่วยลุงหน่อยช่วยลุงหน่อย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ระวังนะไทยแลนด์ไทยแลนด์ระวังไทยแลนด์ โอ้ย มันลุมไทยแลนด์สองตัวเลย
โอ้ยโดนไปตัวละค่ะโดนไปตัวละ100ได้อะ
ยังไง
โอ้ไม่ว่าง
Double kill.
ไม่ว่างครับพูดแล้ว น่าจะลานะวันเนี้ย หืม
ปุ่มข้างบนมันมีตัวอักษรอะไรบ้างอะลุงมันมีตัวอะไรอะตัวที่แคปอะ
อืม เดี๋ยวโอนไหมครับ20,000
เอาดี คิดถึงแฟนเก่าค่ะเดี๋ยวก็หายคิดถึงครับ
เดี๋ยว
โอ้ย เก็บสี่
เฮ้ย
ซ้ายมีซ้ายมีระวังนะมันขึ้นบนอ่ะยิงครบได้ปะ
ไม่เป็น
เฮ้ยเวรกรรมแล้วผมเด้งขึ้นมา โอ้โห
ดาวดาวหัวแตก
สวยพี่ชุบหน่อย
ไปนึง
พี่ เลือดไหลพี่ผมเลือดไหลโดนไหนไม่รู้เนี่ย
เอาเหรอจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน
เออ เสี้ยวเดียวเสี้ยวเดียว
70 70ชุบได้ชุบได้ชุบได้นั่งลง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 
ไม่มีสไน
อย่าเพิ่งวิ่งนะพันยาก่อนเลยก็ได้ไม่ต้องรีบ
จ๋าดาวเลยครับพี่จ๋า
อยู่ซ้ายแล้วก็อยู่กลางอยู่ซ้ายฐานแล้วก็กลาง
สไน
บอกว่าจี
แล้วขวามือนะ
เฮ้ยสไนมันล็อก
โน่เขาชื่อจีโน่
สไนมันล็อกนี่ ระวังนะ
โอเคโอเค มันมีตัวจะขึ้นมาเหมือนมีตัวจะขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ล่างละ
ใช่มันอยู่ล่างแล้ว
โอเคโอเคหนึ่งไว้หนึ่งไว้เดี๋ยวรอยิงสไนให้
มันยิงดักตรงบันไดละยิงดักบันไดละ
ข้างในมันอยู่ตรงไหนอ่ะข้างในอยู่ตรงไหน
สไนอยู่ซ้ายสไนอยู่ซ้าย
สไนได้สบายแล้ว
มีตัวไปหาเพื่อนอ่ะมีตัวไปหาเพื่อน
เดี๋ยวสไนโดดละ
สวย
ดาว
สไนเอาปะ
ยังไม่ใช่ใช่
สไนเข้าวงสไนเข้าวง
เฮ้ยมีตัวมา
อยู่ในห้องอยู่
ลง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 
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ในห้อง
ลงรอปัดกับผมลงรอปัดกับผมที
อยู่ข้างล่าง นี่อยู่นี่
ในบ้านนะ
ดาวดาวดาว
สวย
เฮ้ยตัวข้างบนตัวเดียวตะไน
เหลือสไนข้างบน
ตะไนตะไนตะไน
โดดแล้ว
70 70ดาว
สวย
160
ใส่เพื่อนเดี๋ยวอ้อมขวาให้ บนขวามีเล่นเล่นเอ็นเขียวโอเคโอเคโอเค
บนนะคือบนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งสวย
อ่า
บนดาวปะ
บนดาวบนดาว
ตัววิ่งขึ้นดาว
ใช่ครับ
บนนี่มีนะ
บนหน้าบนสอง
โอเคโอเค
150ตัวหนึ่ง
ดาวเนี่ย
เอ้า
ตัวมา150ข้างบนตรงเนี้ย
เล่นอยู่เล่นอยู่สายดาวดาวมาจุบเด็กจุบเด็กลุงโอ้ยจุบฝั่งไวเลยดาวดาวดาวลุงดาวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ดาว
ซ้ำก่อนแล้วก่อน
ตัวอยู่ล่าง
เอ้าดาวอีกแล้ว
ผมท้ออ่ะ
นี่ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ ไปไหนแล้ววะวิ่งขึ้นไปแล้วเหรอ
เก็บเพื่อนกัน
โอ้ยตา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 
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ตรงผมเลยผมโดดสตันพอดี
รอมันซ้ำลุงก่อนเดี๋ยวผมยิงให้
เข้าไปข้างในแล้ว
ลุงอย่าขาดไปให้มันซ้ำลุง
ดูนะ
โอ้ลุงตายพอดี
ผม
เอ็มแปดป่ะเก็บไป
ตอนนี้โคตรโยนเกมเลยผมว่าโดนไอ้ดับตอนตาย
ปึ๊บไปฮะ
ฮะ
แปลกๆ
เออ น่าจะยืนมานานมากเลยตั้งแต่ต้นเกมอะ
ยิงให้หน่อยมายิงให้หน่อย
<laughs> มันก็ยืนอยู่นั่นอ่ะ
<laughs> ผมโดนลุมสองตัวว่ะโอ้ย
อยู่ข้างในพี่
ไม่ไหวว่ะกดโนไม่ทันอ่ะ
ฮะ
อื้อหือไม่เอา
หัวหายเลยโอ้
ฟังนะ
พลาดเลย
มันยืนดักเว้ย
เดี๋ยว
8 18บูย่าเว้ยไหวเว้ย
เดี๋ยว
ยิ่งกดบ้างหัวหาย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังไม่เห็นผม อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเลยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวแล้ว
อ่า
เอ้ยมีตัวไกลๆตัวหนึ่งระวัง ตัวไกลๆเล็งอยู่
เนียนไหมเหรอ
มาแล้วลุง
เอ้ย
เฮ้ยแล้วมันเห็นเฉยเลย
รู้ดีจังวะ
มันน่าจะรู้ตั้งแต่ตอนนี้ปะ
ตายวงอะไร
จะต่ำปีกได้นะ
น่าจะโดนคิวเหมือนเดิมอ่ะเรียบร้อย
เลย
60 60 mark เขียวมัน60
โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะตาย
สไนดาวสไนดาวโอ้โห
อุ้ยลงมาตอนไหนวะ
แม่ง cover จังวะไอ้ตัวนี้
ชิบหายละ
ตอนเพื่อนอย่างเวอร์เลยลูกเกดอ่ะ
หลังหักเลย
อยู่ในเคลิม
แล้วแบบ เกือบละ
สไนสองโคแต่ว่า
เสียดาย
พี่ได้ถึงกี่ดาว81ฮะประมาณน่าจะแถมด้วยแหละ
มันได้ยินเสียงที่เข้าไมค์หมดเลยอ่ะพี่
โดน
165ดาว
60เองอ่ะตัวเนี้ย
ฮะ
ตัวนี้โดน60นะระวังนะไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยโดนนิดเดียว เดี๋ยวสไนปาดอ่ะ
โอ้ยโดนมุมวัด สุดยอดโดนมุมวัด
อยู่ไหนบ้างอะ
ซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็ขวากับสไนบราซิลเอ้ยไม่ใช่สไนไทยแลนด์ ซ้ายบนสไนไทยแลนด์สไนไทยแลนด์ซ้ายบน อยู่กลางหอเลยลุงกลางหอเลยลุงขวามือเลยลุงขวามือลุงเลยเราตอนนั้นแหละ
โอ้ไม่โดน 106 โอ้โห
สวยดาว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 
106 สวย เหลือล่างเหลือล่างตรงนี้เหลือล่างตรงนี้
แล้วก็เหลือล่างแหละตัวนั้นแหละเห็นปืนไหม
นี่ผมได้นะ
ไม่ใช่ตัวเดียวระวัง
มันทนายคู่
มันจะขึ้นมานะระวังนะสวย
สวย
ลุงยิงหัวเลยว่ะเกินไป
เม็ดเดียวเลยเหรอ
จริงไม่ให้เยอะด้วยผมพัฒนามาไกลเติบแล้วแหละ160สวย
สวย ปั๊บไปแต่นี้
160 สองตัวเลยรับป่องที
ว้า ไอ้เหี้ยเมาส์กูเป็นที่อะไรเนี่ยเอ้ยพี่ชุบก่อนพี่
พี่ผมครบมาไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยดีเลยอ่ะ เอาเข้ามาไงอ่ะเรียกเขาได้เฉยมาชุบตัวเองมาชุบตัวเองมาชุบตัวเอง เวรละ
ปาระเบิดให้เอาหนึ่ง
สู้ๆ33 สวยมาชุบอีกมาชุบตัวเองมาชุบตัวเองอีกมาชุบตัวเองอีก
เข้าในให้
มาชุบที่4วิชุบที่ตัวชุบเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตั้งไว้ว่าปิดวง เอาดิ
ไม่น่าทันปะวะมันจ่อยับเลยจ่อยับเลยเอาหลังยิง
ตูม ในมันอยู่ไหนอะ
อยู่ซ้ายส่วนซ้ายซ้ายมีลุงซ้ายมีมันกระโดดยิงอะลุงซ้ายมีลุง
โอ้ พลาดเลยโดนสไนมัน สวย
ลุงนั่งลงลุงอย่าโดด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 สไนซ้ายมือ
สไนไกลนะสไนไกลสไนไกลสไนไกล
สไนตายแล้วสไนตายแล้ว
โอเคโอเค
สวย ตัวเดียวไหวไหวไหว
น่าจะเหลือข้างในป้ามันปาระเบิดมันกำระเบิดอยู่อะ
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
สวยสวย ล่างพี่ล่างล่าง
มาดิวู้ฮู้ไหวเว้ยคลิปนี้เพื่อนแบกมาดิ
มาดิ ของสี่เอาไม่ลง
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับอยากให้ไปตัดบูย่าคนไหนก็คอมเมนต์ชื่อมาครับแค่นั้นแหละ